สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ นะเอ้ย ไม่ตรง มา องค์แรกนะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ดุลนะครับ วัดศรีบูรพาราม หลวงปู่ดุลปีสองห้าสองห้านะครับ สองห้าสองห้า เหรียญสวยนะครับหลวงปู่ดุลวัดศรีบูรพาราม สองห้าสองสี่นะครับสองห้าสองสี่ หลวงปู่ดุลสองห้าสองสี่เอาแปดร้อยนะครับ เหรียญรอห้านะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสก ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท รอห้าหลวงปู่ทิมเสกครบรอบร้อยปี เหรียญจกบาทจับบาทนะครับหลวงหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับ เป็นพระเหรียญประสบการณ์ ประสบการณ์ เหรียญตอนแรกเหรียญเล่นกันอยู่พันกว่าบาทนะแล้วก็ มีประสบการณ์เนี่ยขึ้นไป สามพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาได้หน่อยนะเอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาท จับบาทหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสสวยๆเลย สองพันห้าร้อย บาท รูปหล่อรุ่นสามหลวงพ่อเอมคลองโป่งนะครับ รุ่นสามพ่อเอมคลองโป่ง นี่ก็สายเหนียวนะครับ เอาเก้าร้อยนะฮะเก้าร้อยบาท เปิดโลกนะครับหน้าหนุ่ม บล็อกทองคำนะครับหลวงปู่หลิว เปิดโลกเอาพันหนึ่งนะครับเอา หนึ่งพัน บาทผิวไฟสวยๆ หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงพ่อโสธรปีศูนย์เก้านิยมนะครับเนื้ออัลปาก้า ปีศูนย์เก้าเนี่ยจะมีขีดอยู่เนี่ยใต้ห่วงนะขีดเป็นบุกเป็นหลุมเนี่ย เนื้ออัลปาก้าปีศูนย์เก้า ปีศูนย์เก้านิยมเอาพันสามนะครับพันสาม ซุ้มกอ หลวงปู่ทวดปีศูนย์หกนะฮะ ซุ้มกอหลวงปู่ทวดปีศูนย์หกหน้ายังสวยอยู่นะครับ สวยๆเกือบหมื่นนะฮะ ดูเส้นนะฮะ นิ้วจีวรนะฮะตรงนี้ ซุ้มกอหลวงปู่ทวดเอาพันสามนะครับพันสามได้ราคานี้เลย ปีศูนย์หก กิ่งแช่น้ำมนต์ หลวงพ่อเกษมนะครับ กิ่งแช่น้ำมนต์ปีสามแปดกิ่งดังฟังชัดหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ กิ่งแช่น้ำมนต์ เอา หกร้อยนะครับหกร้อยบาท เตาไตรมาสเนื้อฝาบาทนะครับหลวงปู่หลิว ไตรมาสเนื้อฝาบาทพระสวยมากนะครับ เต่าไตรมาส เนื้อฝาบาท เอาพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาท ไตรมาสหลวงปู่หลิวหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนปีหนึ่งห้านะครับหลวงปู่โตปลุกเสก เอา เก้าร้อยแล้วกันนะไวๆเลยเก้าร้อยบาท หลวงพ่อโตเนี่ยวัดผาทั่งปีหนึ่งเจ็ด หลังหลวงปู่สุขนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมปลุกเสก เอา ห้าร้อยแล้วกันห้าร้อยบาท สวยๆอันนี้ขายแล้ว รอโอน ป่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับป่ามะไฟพิมพ์ใหญ่หกร้อยบาท จะเป็นกระไหลทองนะฮะป่ามะไฟ หลวงพ่อเอียปลุกเสกปีหนึ่งแปดพิมพ์ใหญ่เอาหกร้อย พระผงรูปเหมือนเนื้อว่านนะครับพ่อท่อนคล้ายมาส่วนขัน หลังมะอาอุนะครับมะอาอุเนื้อว่านจะหายากนะกว่าหลังสอขอนะ เอาพันแปดนะครับพร้อมกรอบเงิน หนึ่งพันแปดร้อยบาท เหรียญหลวงปู่หงนะครับ รุ่นพญาหมูพลิกแผ่นดินนะครับเหรียญประสบการณ์หลวงปู่หงนี่สวยผิวไฟสวยมาก นะเจ็ดร้อยบาท สวยแชมป์เลยเจ็ดร้อย สมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับเนื้อจัดๆนะห้าร้อยบาทเนื้อจัดมาก ตาแผ่นดินห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณ นะรุ่น คูณทองเนื้อนวะโลหะนะครับคูณทองปีสามเจ็ด เจ้าของไปส่ง งานประกวดติดรางวัลมานะครับเนี่ยกล่องกล่องเดิมจากงานประกวด รุ่นนี้เป็นมีรายการงานประกวดของหลวงพ่อคูณนะ งานประกวดมาตรฐานจะมีรุ่นนี้นะครับมีรุ่นนี้ เป็นเนื้อนวะโลหะ โค้ดน่ะเขียนว่าทองคูณทองปีสามเจ็ด เนื้อออกเป็นลายเสือนะสวยเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใส่กล่องไว้ มาพร้อมบัตรหนึ่งใบนะให้บัตรหนึ่งใบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทับไว้กันลืม หลวงพ่อเกษมนะครับตรงนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเป็นรอห้าเนื้อนวะหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษม ปีสามห้าแล้วก็ให้รูปหล่อหลวงพ่อเกษมหนึ่งองค์ ก็ให้พระผงหนึ่งองค์นะสามองค์เนี่ยเอาเจ็ดร้อยนะครับหลวงพ่อเกษมเจ็ดร้อยบาทเบา ไวๆพระชัยหลังช้างหลังพอปลอนะครับทั้งสามเหรียญสวยๆองค์นี้ อยู่ในซีล นะอยู่ในซีลเลยสามสามองค์เนี่ยหกร้อยนะหกร้อยบาท พระชัยหลังช้างหกร้อย หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับชินราชชินราช วัดดอนตันนะครับชินราชหลวงพ่อวัดดอนตันรุ่นไตรมาสแล้วก็พยันคู่นี้แปดร้อยนะหลวงพ่อวัดดอนตันนี่แปดร้อยสองชิ้นนะใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะฮะดีไลน์ A C A L V E T E นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ